ทำอะไรปอเปียะ
วัดกระจาย
หือ
แกะอันนี้กันเลย ไหนดูดิขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อน
ผมครับ
สำหรับ
บอก
ของเล่นใหม่
เล่นหน่อย
เอ๋อมันเป็นอะไรวะ
เสื้อนี่หว่า
ใช่ไหม ขอบคุณครับเฮ้ย
รถ
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
คุณสุวรรณาแซ่ตั้ง
เออตั้ง
ส่งมาให้ปอเปียะอีกแล้ว
รถนี่หว่า
เออเออนี่
แต่ รถสองกระบอกเลย
สามเลย นี่อะไรอีกเนี่ย
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย
อุ้ยกางเกงปอเปียะ
หมากางเกงหล่อจริงเลย โอ้โห
เขาไปซื้อเสื้อแล้ว
อันไหนอะ
เออ เกงกี่ตัวเนี่ย
ดีใจไหมลูก ดีใจไหม
อืม
หือ
ขอบคุณ FC ด้วยลูก ขอบคุณครับเมืองไหนที่จะตัวดีๆ เออ
ขอบคุณครับก่อน
มันมีแค่สาม
อืม
ขอบคุณครับก่อน
หนึ่งสามขอบคุณครับสวย
ครับพูด
ขอบคุณดีขอบคุณแรง
สวย สวยสวย
ขอบคุณครับ
ๆ เอ
ๆโอ้ย
อ
นี่นี่
นี
ไม่เรียบร้อย
มัน่มีแค่สามนี่
ฝากขอบคุณ
เอาผม
กดไลค์
รถนี้เรามาแกะอันแรกกันเลย
เออ เรามาแกะอันแรกเลย
พูดจอก่อน
ป้าละกางเกงไหมขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับผม
ใส่ได้เป็นปีเลย
เออว่าไปไม่ใส่ เดี๋ยว
นี่ กี่ตัวหนึ่ง นับได้กี่ตัว นับหน่อย
อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้หกตัวเลย ใส่ทั้งอาทิตย์
เออเดี๋ยวบอกเรื่องใส่
เออ เดี๋ยวปอเปียะใส่เฮ้ยดิแม่ไปส่งดอก ไหนรถอะไรวะ ไหนดูดิ
แกะอันแรกกันเลย
มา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 มันจะสกปรกไป
แกะอันแรกก่อน
ขี้งอนไปแล้ว
เราแกะอันแรก
เออ แกะอันแรกเลย หนึ่งสองสามปุ๊บ
กดอะไร
รถอะไรวะ
ถึงว่า
เอ้ยทำไมมันไม่ออกมาเนี่ย โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยพังหรือเปล่า
อันละเบา
เอาให้เบิดนี่
บัว
ที่ที่ไปใส่ยังเนาะแป้งมันออกวัดละแป้งนั่น
แป๊บเอาหมดเลยเหรอ
เออแป้งอาวุธอะไรล่ะ เออ เฮ้ยพี่แป้งดูดิ
ไปจะไปจะซ่า
เด็กไปโรงเรียนแล้วที่แป้งที่ปลาเอาที่ไปส่งหรอกแป๊บเดียว เนี่ย แกะกับบอเปียะเนี่ย เอานี่เอ้ย
แล่นโลดคันฟ้าว
เป็นหุ่นยนต์เลยนะเห็นไหมแป้งเปิดออกมาเป็นหุ่นยนต์เลย นี่ มันได้แค่นั้นแหละ เอานี่
เป็นหุ่นยนต์ เลย
ถอนไว้ไปบ้านแม่นะ
อืม
คือว่าจับลอตเตอรี่ให้ตัวใหม่
แต่ลอตเตอรี่ห้า
เนี่ยหุ่นยนต์
ห้าหนึ่งเก้าซื้อแล้วเอาร่อยครึ่งของร่อย
หุ่นยนต์อันอันที่สอง
หนึ่งเก้า จับลอตเตอรี่แต่พ่อพี่จับลอตเตอรี่ให้แม่ใช่ไหม
แม่ก็ฝันว่า
ที่หนองคายห้าหนึ่งเก้าโอ้แพงหักสี่พันผุน
อิหยัง
สิบใบ
ไป
สิบใบบ่
วันที่สอง
มันเป็นเลขสุด เลขสุดสวย
สอง
แต่ว่าเพิ่นก็บอกตัวเก่าดิเพิ่นบอกตัวใดเกาะป้าเบี้ยบอกแม่นตัวใดเกาะบอกหวยตัวใดเกาะ
ตรง
เอเซน
ฮะฮะ
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ดแต่ว่าเพิ่นบอกศูนย์หกหกเพิ่นบอกเฮ้ยเลขกับรอมหัน
บ่
อีกมือนึงน่ะนะเขาเลยไปซื้อไว้ศูนย์หกหกพี่บอกแล้วแต่มือแรกพอท่านได้ซื้อเลยนะแต่สีให้เป็นหนันอยู่
อันที่สอง
อันที่สาม
ถูก ถูกเลขดับเขาเบิดเด้อล่ะ
ว่าเป็นหยังเอา
ศูนย์ก็ดับ
อัน
โด
หกก็ดับ
ที่สอง
โซกไผโซกมันแต่ว่าก็ต้องซื้อได้ลูกบอกก็ต้องซื้อที่เก่า
อู้รถอะไรวะเนี่ย
เออเอาให้
ยายนี่ล่ะบ่ทันซื้อเลขปอเปี๊ยะจักบาท
เออ
จืดได้เยอะเลย
นี่ขอบคุณครับ
ใครส่งมาให้นะครับ ใครส่งมาให้นะ
สรุปให้ FC เพิ่นฟัง
ฮะ
เอซี
FC FC ชื่ออะไรลูกเอากล่องมาดูหน่อย
มือหันเพิ่นก็ไป คุณสุวรรณาแซ่ตั้ง
สุวรรณา
บอกเลย
เอ
ขอบคุณครับ
อ
ขอบคุณครับ
ทำไงขอบคุณครับทำงี้ ขอบคุณครับ
โอ้ยเพราะมันเห็ดงามๆ
ขอบคุณครับ
ฝาก
โอ้ย
ฝาก
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กดติดตาม ให้แม่เดียน
ให้ไม่เรียน
สกาว
สกาว
ปอเปียะ
บอบเบีย
กับ
เพจปลอมหลาย
คุณยาย
คุณยาย
หลาย เพจปลอมหลายคัก
ทาง
ทาง
YouTube
เปิบ
ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
ครับผม
กับ
ได้ของเล่นสามใหม่
เอาไปโรงเรียนด้วยไหมเนี่ย
เอาไปโรงเรียนให้เพื่อนดูอันหนึ่ง
หือเอาไปได้ไหมเนี่ย
เพื่อนบอกที่แรกเลยเพื่อนบอกศูนย์ศูนย์เจ็ดใช่ไหม
ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด
แล้วก็มาหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดแล้วก็มาเพื่อนเล่นอยู่บริษัทอัดคลิปเพื่อนดอก ไปกินขอกลับมาเพื่อนเว่าเลขออกตัวไหนปอเปียะศูนย์ศูนย์ศูนย์หกหกบอกตัวเดียวกันเลย
หมดแล้ว
แม่ถามกับศูนย์หกหก
เออ ก็เลยซื้อเขาว่าที่บ่ซื้อด้อกเพิ่นกินของมาจากนั้นเจ้าบ่อยู่มึงหันไปกินของเพิ่นลบดีเลยถามตัวเด
หมดแล ว โอ้โห
ศูนย์หกหกศูนย์หกหกเพิ่นว่าเอากูได้ซื้อตัวนี้ดีว่าอ๋อตัวนี้มาขาย
อืม แม่บ่ทันซื้อจักตัว
เออ
บาดนีก็นี่ล่ะมันก็เอาหนึ่งศูนย์เจ็ดของเพิ่นเนี่ยตอนก็เลขตัวเก่าเก่าล่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
อืม
มีมีทำมีเหรอว่าสิสรุปให้ FC เพิ่นอยู่เขียนเขียนลงไปในไลน์ในกลุ่มไลน์ไปไปโรงเรียนดีกว่าพี่แป้งเข้าไปแล้ว ขอตังค์กับยายหน่อยครับทำไง
พูดแล้ว
ขอตังค์
ให้หมดเลยอันนี้
ตัง
กับยายเอาเอาไหม
ให้หมดเลยนี่
ยายเอาสิ
ให้หมดเลยนี่
ไหนโอ้ยมันเยอะเกินหรือเปล่า เด็กแค่นี้จะต้องเอาใส่กระเป๋านี่เลย ใส่เออ
ใส่ไม่ได้
เอาเอาไปเอาไปแจกเพื่อนเพื่อนๆเอาอืม
เดี๋ เจ็ดที
เอาอันเดียว
จะเอาหมดไหมนะ จะเอาหมดไหมนะ
เอาใบเดียว
เอาไปเดียว
ครับผม เอาใส่กระเป๋าไว้เลยดึงเอาเลย
ถอดออกสิดึง
อึ๊บนี่ เอาใส่กระเป๋าบานนี่
ดูซิมีเลขอะไร ดูซิมีเลขอะไร
เออทำเนี่ยอ๋อมันบอแมน
ดูดูก่อนมีเลขอะไร เอาไป
กระเป๋าอยู่นี่
ดูก่อนมีเลขอะไรอ่านให้ยายฟังดิ
เออมีเลขอะไรบ้างดูดิ
โอ้ยอ่านก่อนค่ะ
นี่นี่นี่มันมีเลขอะไรเนี่ย มันไทยมันหุ่นจักหรือเปล่า นี่นี่มีเลขอะไร
ข้างล่างมันมี
เลขสาม
เลขอะไร
เลขศูนย์
เลขอะไร
เลขห้า
เลขอะไร
เลขเก้า
เลขอะไร
เลขหนึ่งเลขห้าเลขห้า
อันนี้
ศูนย์สอง
เออ มันอ่านหนังสือออกอยู่
อ่านได้เบิด
นี่ ไป ห้ามซื้อเกินยี่สิบ
ไม่ต้องไม่ต้องใส่ตรงนี้
มันสุเรตรงนี้มันก็หลุด
เอาไปใส่ตรงนั้นกันหล่นลงตัว
เว้ย
ข้อเสียพับเนี่ย
ไปใส่รองเท้า
หาหนึ่งเก้ากับเลขตรงกับเลข
เอา พี่มดมา พี่มัดมา
กับตรงกับเลขผู้จันหอม
ผู้จันหอมมันเข้าให้ปริศนาว่าจะทำคลิปจะโทรหาอยู่ปุ่งเนา
เก้าหนึ่งเพิ่นให้มาแล้วเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งถอยน่ะ มันบ่แม่นถอย เพิ่นบอกว่าอย่าห่มหลายเพิ่นบอกถอยซื่อๆคนอื่นน่ะฟังว่าถอย เออ
มันนั่นนั่นอัน
เขาเขาเจ้าไปตีใส่หนึ่งแปดพุ่นเด้เก้าเก้าหนึ่งถอยถอย
เออ เขาเขาก็เรียกว่าเปี้ยจะลอตเตอรี่ให้หาหนึ่งเก่าก็เลยซื้อหกกับ
ที่จริง ที่จริงเพิ่นบ่บอกว่าเลขถอยเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นบอกเพิ่นโทรมาบอกแล้ว
นั่น
ไม่รู้
เออเออ
โอ้รถเขา
ถ่ายไปดูของเล่นน่ะกางเกงที่
ของเล่นเดี๋ยวยายเก็บไว้ให้เนี่ย
ถามว่าใครไปส่งไปนู่นสิ
ร้อนอ่ะ
เดี๋ยวยายเก็บไว้ให้นะครับ
ฮะ
โอ้
อืม
ขโมยดีกว่า
เอากางเกงหล่อมาก
เอาหวัดดียายหรือยัง
นะมัดกางเกงบอเปียหล่อมากเลยนะ
ยังไม่หวัดดียายเลย
เมื่อกี้ฝนตกอ่ะ
เออ ไม่หวัดดียายเลยบอก
พี่แป้งพี่ปาเขาหวัดดีอยู่นะ
เปียก
หวัดดีทุกวัน
เปียกมันเปียกแล้วอ่ะ
เอามันออกยากดินี่
แม่มันเปียกแล้วอ่ะแม่มันเปียกเพราะว่าแม่มันเปียกแล้ว
ได้อยู่ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาเร็ว
ตอนบ่ายๆเจอกัน
เอาไว้อะไรดีกัน
ครับผม
มา
เอาออม
เที่ยงนี่แหละเขาก็มามื้อนี้ครูสิพาไปทำบุญ
ไปซื้อขนม ซื้อบอกขนม
ไปทำบุญสองวัดวัดบ้านวัดป่าครูพาเด็กน้อยไปถวายเทียนเข้าพรรษาค่ะ
เอาอะไร
ฝากติดตามสั่งซื้อครีมได้เด้อค่ะ แอดมินก็มาแพ็คทุกวันเลย แพ็คของส่งทุกวันพุ่นน่ะสินค้าเราอยู่นี่
เวลา
ขนมเต็มห้องแม่นบ่
ของมันยังเต็ม
เออ กินแต่ขนมว่าแถววันเสาร์วันอาทิตย์แฮ่งเต็มห้องของกินอืมเอาท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปด้วยกัน ขอบคุณของฝากจากคุณสุวรรณาแซ่ตั้ง ถ้าเจ๊แดงจำบ่ผิดเนาะส่งมาให้ปอเปียะอ๋อขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม เอ้ยเจ๊แดงก็สะบักสะบอมยังบ่เซาวินนอนลงก็วินลุกขึ้นก็วินอืมสิได้สิไปวัดไหวครูทางโรงเรียนให้ไปวัดนำ ไปอั่นเป็นกรรมการศึกษาให้ไปถวายเรียนนำถ้าไปวัดป่าหม้องเดียว เอาท่านผู้ชมโชคดีหนึ่งเก้าเลขปอเปียะบ่อั่นจับลอตเตอรี่ให้ ตรงกับวัดป่าภูจันหอมเนาะแล้วก็เพิ่นยังบอกอยู่ตัวเก่าคือศูนย์หกหกหนึ่งศูนย์เจ็ดเพิ่นยังบอก บอกหลายตัวเพิ่นสิกลั่นกรองคนบ่ให้ถูกนี่ล่ะกลั่นกรองคนมีโชคกับบ่มีโชคนี่ล่ะงวดก่อนก็บอกหลายตัวบ่ได้ซื้อนำเพิ่นงวดนี้ก็บ่ทันได้ซื้อจักบาทเดะอืมเอาท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะเอาค่ะท่านผู้ชมนี่คือเลขปอเปี๊ยะ
เจ้าบ่ต้องให้ไป ไปไก่เพิ่นเฮ็ดหยัง
กล่าวสอบส่วนตัว
ไม่จะไปแห่น้ำเพิ่นตัวนี้ไหม
นี่ตามทางนั่นล่ะ
มักส่วนตัวติ
ซื้อว่าไผบ่ซื้อบ่ถูก
สองเจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ด
อืมเลขที่เจ็ดมันนี่
มันเข้าอยู่เด้สี่เจ็ดเข้าเลขล็อกเข้าเลขอันนั้นอยู่
อ่ะ
เข้าเลขอันสร้างอยู่แล้วก็ศูนย์ศูนย์เอาคือบ่ใส่ศูนย์ศูนย์เจ็ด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 เพิ่นบอกเจ็ดตั้งสามสี่ตัวมันเด้
อืม เอาทำหันหลังมันก็มีเจ็ดเจ็ดอยู่นั่นเด้
อ๋อ
เลขยังสิไม่ออกหลายตัวแท้
หนึ่งเจ็ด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 เพิ่น
อืม
แล้วก็เพิ่นบอกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด
มันบอกหกตัวพุ่น
บอกเจ๊แดงมันบอกศูนย์หกหกหกศูนย์หกหกหกเพิ่นบอกนะ
อืม
ศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดเพิ่นบอกนะอันนี้หาเก้าหนึ่งเลขจับลอตเตอรี่บ่ะ
แม่งฮะ
อืมอันเจ็ดเจ็ดสองเจ็ด
สิบล้าน
นะ
หกสิบล้านพอดีเจหันหันออกมาแต่ว่าเลขงามมันดิ
บ่อ๋อขอให้ออกเถอะ
มันแพงอยู่ตัวเลขมันงามเขามันเป็นเลขสุดงาม
บ่ ขอให้ถูกหกสิบล้าน เอาน้ำล้านหนึ่งเท่านั้นล่ะไปถ้าไปเที่ยว
มึงเอานี่ไปซักให้น้ำยายุ่ง
ไปแต่ไปทำบุญ
อันนุชอันอัน
เอาโฮมกูกับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวไปยกมามึงเฮ็ดเอาเดี๋ยว
เลขดับจากตัวใดของเซียนไชยา
อย่าไปปนกันเด้อ
ว่าอันนุนุนุสิปันไว้เจ้าแล้ว
บุญว่ามันเก่งแค่เครื่องไว้
ดับตัวใดสิได้ซื้อ
ไปอุดรมึงสิฟันแม่ตา
เออก็เก่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
มาแล้วมึงสิฟันของเจ้าดอกให้
เดี๋ยวจะเข้าไปเอาทางมันเก่ง
บอกยากเว้ายากท่าทาง เขาเจ้ายังคอมเมนต์อยู่ว่าบอกท่ายากบ่เอาดอก <laughs> เปิดลองคนเดี๋ยวถ้าถามเพิ่นกัน
ย่อง
เบิ่งเบิ่งน้องปอเปี๊ยะ
ย่องเพิ่นตัวเจ้าก็ย่องเพิ่นตัว
อืม
เลขดับไม่มี
ย่องเอาติ
อืมย่องเอาเนาะจะสิไปเว้าเพิ่นมันก็ยังสิบอกเฮาหั่นดอก
ในโลก
เออ
จะเฮ็ดหยังแหน
เอาท่านผู้ชม
่
รวยๆไปนำกันนะคะ
เลขดับไม่มีในโลก